ไฟรูปน้ำมันเครื่องไม่ติดนะครับ และเวลาเราสตาร์ทเครื่องบางทีมันก็ติดขึ้นมานะครับ ตอนที่รถวิ่งอยู่นะครับ อาการนี้ก็ไม่ได้อะไรเสียแต่อย่างใดนะครับ แค่สายไฟเส้นเดียวนะครับ หรือบางคันเนี่ยอาจจะปลั๊กมันหลวมนะครับ เกี่ยวกับเซ็นเซอร์ oil sensor นะครับ เวลาเราเปิดกุญแจเป็นตัว on เนี่ยไม่ทำงานนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เรามาดูกันว่ามันอยู่ที่ตรงไหนนะครับ โอเค ตอนนี้เครื่องเริ่มจะเย็นแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ หน้าตาของเซ็นเซอร์ ดูโง่มาก สายไฟดูแบบกิ๊กก๊อกมากเลยอะ เราก็แค่เอาตัวนี้เนี่ยเสียบกลับเข้าไปที่ oil sensor นะครับ ก็จบนะครับ ไฟก็จะดับแค่นั้นเอง แต่ตอนนี้เครื่องยังร้อนอยู่ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมรอให้มันเย็นสนิทนะ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไป โอเคนะครับ หลังจากที่เราใส่เซ็นเซอร์ เอ้ย สายไฟกลับเข้าไป หน้าตาก็จะอยู่ตรงนี้ ไปดูที่เรือนไมล์กัน นี่ เมื่อเราใส่แล้วไฟต้องติดอย่างนี้ อันนี้ประตูนะ เวลาเราสตาร์ทเนี่ย สังเกตดูดีๆนะว่าไฟน้ำมันเครื่องจะค่อยๆดับ เดี๋ยวลองดู ชึบ เห็นไหม นี่คือเซ็นเซอร์ปกตินะ แต่ถ้าเซ็นเซอร์ไม่ปกติเนี่ย ไฟก็จะติด หรือไม่ก็ไม่ติดเลยนะครับ ในเวลาดับเครื่อง เปิดใหม่ นี่ ต้องอย่างนี้นะ จบไปอีกหนึ่งคลิปนะครับ สี่ A F E ใครมีปัญหาก็ลองดูนะครับ